เมื่อเราบูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ทุกท่านตั้งใจเจริญสมาธิภาวนา ทุกคนนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก อย่างเบาๆ สบายๆ แล้วก็ค่อยๆหลับตาของเรา อย่างสบายๆ ให้ทำความรู้สึกร่างกายของเรา ปลดปล่อยวาง กายสบายๆ แล้วเราก็รวมใจของเรา ไปหยุดนิ่ง ที่กลางท้องของเรา อย่างเบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ เราก็นึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพุทธานุสติ นึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างสบายๆ ใจเย็นๆ ใจใส บริสุทธิ์ หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง อย่างเบาๆ อย่างสบายๆ ใจเย็นๆ ใจใสบริสุทธิ์ นิ่ง เบา สบาย ผ่อนคลาย ใจใส บริสุทธิ์ ให้เราสังเกตดูใจของเรา ใจของเราที่ไม่ใส เพราะมีความกังวล ให้เราทำใจให้ใส ไม่ว่าใจของเราจะเกิดอารมณ์ เบื่อ เซ็ง กลุ้ม ฟุ้งซ่านรำคาญใจ คิดวิตกกังวลต่างๆ ให้ปลด ให้ปล่อย ให้วาง ให้มีพลังใจ เป็นพลังใจที่ใส บริสุทธิ์ แช่มชื่น เบิกบาน มีปีติ สุขสดใส ใจไม่เศร้าหมอง ใจใสๆนี่แหละ จะเป็นหนทางที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย ให้เราทำใจของเราให้สบาย มีปีติ เบิกบาน แช่มชื่น ให้ทำความรู้สึกว่าใจของเราสุขสดใส มีความสุข มีความบริสุทธิ์ ใสสว่าง ให้ทุกท่านเข้าถึงความสุข บรมสุขภายในใจ ที่อยู่ในตัวของเราทุกคน ด้วยใจที่แช่มชื่น เบิกบาน สดใส มีปิติสุขกันทุกคนนะ